บ่ขาขายืด
สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสมองสุบอน
นี่นะ อืมสบายดีเด้อพี่น้องซื้อผ้าเด้อ
พบพอกันอีกแล้วกับซองน้องเดือนพี่น้องเอ้ย
มาเลยปากกากับ
อืม
สบายดีปะลุงฮะ
ปากกานะ
เพิ่นมาขายเสื้อผ้าพี่น้อง
นี่ก็ สบายดีแล้วพี่น้องค่ะซื้อเสื้อผ้าทำกันเด้อ
นี่ต้นงาม
ฮอดเที่ยงหน้าน้องเยี่ยมพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้องเยี่ยมเลือกเครื่องบัดนี้
โอ้ขึ้นใหญ่เขาตัวนี้วะ
นี่เด้นี่
ตัวนี้สบายดีพี่น้อง
นี่นี่ส่งพอนี่
อืม
เลิกเบิ่งอีกละ
โอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่แพงพี่น้องเอ้ย
มาสิได้ผูกนอนนะ
ค่าถึกถึก
ส่งตัวละ
อ๋อ
ร้อยเศร้าบาท
อืม
อ๋อสวัสดีเด้อพี่น้องอ่าจะได้ลงเรื่องส่งคือก็จะมาเบิ่งแล้วล่ะ
นี่ละ
เสื้อตัวเศร้าหาพันกีบ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อืม
นี่น้องเยี่ยมนะพอดีเลยนี่
อืม ตัวนั้นงามเลยมิ้วเห็ดไปเรียบร้อยงามเลยตัวนั้นนะโอ้
นี่ตัวนี้ก็งาม
ว่ามึงเกิดไปมิงเยี่ยวอ่ะ
แอลเบอร์ยังน้ำมือพุ่นนะ
ย่างกระไดแล้วมันเป็นขามันเป็นทีไซเด้
ตากล้องก็สิติดใจเลยแหละพี่น้องเอ้ย
มันเป็นทีไซเด้นางหนูได้เบิดของผู้ชายนี่
โหเอลเบอร์เท่าไหร่นี่เจ็ดสิบสาม
แม่นบ่
ฮะ
บ่แม่นสามสิบเจ็ดบ่
แม่นบ่มีเบอร์
สามสิบเจ็ด
อันนี้ได้เจ็ดสิบสาม
อ่าน
เออ
อ่านกับละ
มันมันมันเกี่ยวกันอันนั้นนะ
แม่น
อืม
มันมันเป็นเป็นอันนั้นเดตัวนี้
เออ
อันนี้ห้องผู้ชายห้องผู้สาวมันก็จะมันนุ่งบ่ได้แล้วมันใหญ่
อืม
นางรุ่นนี้อันนี้นางเนาะ
ผามัน
ใช่ก็ไปอันซื้ออยู่ตลาดดง
อืม
ผามันยืดได้อค่ะเยี่ยม
มันเป็นผ้าเยอะร้อย
เอาเยอะลูกตัวนั้น
อืมนุ่งได้ตัวนั้นนุ่งได้ตัวนั้น
พอดีนั่งเยี่ยมได้นะมือนะ
เอาไปซื้อมาตอนนั้นพูดขับเข้าก็ได้
ไว้จังว่า
ครับ
คนฮอดฮอดตลาดแล้วมันได้ถือได้ละ
เออ
นุ่งได้ตัวนั้นนี่
ได้อันซบเบิ่งเฮ้ย
อืม
นะ
ตรงขาในซีโป้เอามา
อันต้นน่ะแพ้มันบ่อยากยืดได้นะมือเพิ่นนะ
ไป
ยืดอยู่มามันได้จนขาดก้นตัวนี้
เอวคือมากระโดดเอวเบิ้
แบบลายขาดนี่
เบิ้ลละเบิ้
น่ะยืดตัวนั่งน่ะน่ะ
แต่ง อืมแต่ง
ยืดมึงได้เบิด
ว้าแพงมากเลย
อืมแต่ข้างดักนี่
เออค่าขาวๆพอใส่ดอก
อืม มันมีผ้ายืดนั่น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  นั่น
ได้ใบขับขี่บุมีแต่ว่าส่วนนี้
ยังดูค่ะเยี่ยม
ใบขับขี่บุมี
จับยังกันดู
ใบขับขี่บุมีเลย
ไปขี่เบิด
อืม บ่ได้มีเงินไปขับ
อืม
โอ้ยโอ้ย
เข้าหาอยู่ที่
โอ้ยโอ้ย
ตัวจะหาพัน
อยู่ซื่อๆเนี่ย
ตัวละห้าพัน
เสือตัวจะหาส่งตัวลอยเศร้า
ตัวร้อยเศร้าบาท
นี่เสือเจ้าหาเจ้าหาพันกีบหนึ่งเกี่ยวขาวเกี่ยวน้ำนี่ ลงไปบุญมาซิงก็ได้นะเบาบนมอดบาแม่เป็นงามแต่
อืม
ใส่บุ ตัวนั้นบอกอันเอาเลยงามตัวนั้นนะ ไอเสือผู้สาวเนาะไอ้ยามมันก็นางงามอยู่ตัวนี้นะ
อืม
อืม
อีเวนนะจับ
คืออะไร
เอออย่าเฮ็ดเจ็บ
อีเวนนะจับจนบ่ว่างเอาให้พวกก่อนเลยบ่ได้
เนาะหมากอันนี้เนาะอีแม่ปักปี้อีนะโอ้ย
ตัวไหนวะ รู้จะเขาเย็บ
เลือกเบิ้งส่งนะไปเลือกเบิ้งส่งนี่ส่งต่างหากก็มีส่งผู้ชายนี่เลือกเบิ้ง
เอาหมากตัวนี้
เบิ่งเออ
พอออนอาเมียนให้ลูกสาวตัวหนึ่งพอตัวหนึ่งจับเมียนเลือกอีกตัวหนึ่ง ปิ่งนะไม่มีพวกเลือกอีกตัวหนึ่งเออ
ส่งนะ ฮะ
ส่งขาดตัวร้อยเศร้าส่งแพร่ดีตัวละร้อยส่งตัวดีตัวละร้อยบาท
พี่น้อง
เงินกีบสามสิบห้าพัน
โตขาดปัดคายแพงบัดตัวดีบัดคายถือโอ
อืม อืมฝากขายแพง ตัว้ละร้อยส่งฮา
ย
นะ
โลเงินกีบสามสิบห้าพันเงินกีบมาเงินบาทตัวละร้อย
เครื่องมาแต่ไสนี่เอื้อย
ตรงมาตะเวียง
เออ
อย่าเหยียบโอ
จะเหยียบเสือข่อยกว่า
ฮะ
้ย
นี่
ทหารอาโรทหารนั่น
มากเลย
อย่าเหยียบ
อืมมักแล้วเรา
อืม
หาบ่มีเงินเลย
ให้เวลาทีหนึ่งอาโรดเส้นได้
เวลาทีหนึ่ง
อืม
โอ้คือว่าดีแท้ว่ะ
เอาก็เอาแล้วอยู่เหตุหนึ่งกับคนทำนะฮะบ่ได้ไฟกันแล้วพอทินเขาส่งเขา
เพิ่นให้เซ็นว่าซั่น
อืมให้เส้นให้โอกาสคนเฮาเนาะ
เวลาอาทิตย์หนึ่ง
อืม
เอามาแบบใหม่เด้อบัดนะ
แม่ว่าสิเหยียบ
ขนมเห็นไปย้ำมื่นนี่
แบบใด เออเอา
เสียดายเนาะบ้านไกลก็แค่บ้านไกลเฮาก็สิเซ็นซะดอก
ออกมาแต่งานนี่จะลุย
เพราะว่ามาเซ็นอยู่
อืม
บี้
เที่ยงหลังนี้หั้นนะ
เอาหน่ะป้าให้แม่
จะดียำข่อยกว่า
พอออกจากอันนี้มีแต่แต่หาเงินได้ป่ะเนี่ย
อืมเอาไปโลดเอาลงโลดเอาโลด
เพราะว่าสิไปร่วมบ่ได้พักผ่อน
อย่าได้ส่งยงไปยามเพิ่นว่า
อยู่สาวบาท อืม
ไหน ไหนนี้
มันแนวนั้นหมดแนวนั้นสูงนั่น
สไตล์ของมันแบบนี้
อืมตัวหนึ่งได้สัตว์ตัวผาที่นั่นแบบหนึ่งห้าเลือกเบิ้ง
คอยว่าตัวนี้บ่ดีบ่
ใช่
เลือกเบิ้งเลือกเบิ้ง
ถ้าว่าต้นนี้ดีแล้ว
ของมียิ่งอันนี้นะเลือกเบิ้งตัวก็งามกันเป่าตื่นของผู้ชายเลยนะ แต่หากคนสูงนะพอดีนะหันแทบรู้คอจะเท่า
เออ
ว่าเออ
คือบ่ซบเบิ่งโลด
ชอบรถนะพระศิวะยังหน้า
อืม
อืม
ผาแก้วออกตัวนะ
พอดีแล้ว
เพราะว่าพอด
นี่พอดี
ตัวใดมันคือ
ีเพราะว่า
แก้วออกส่งนะแก้วชอบรถนะ
ขนาดขนาดโตก็ยัง
พอดีนี่
อืมแก้วรถนะบางแก้วนะแก้วรถแก้วรถแก้วรถ
อ่ะต้นนี้กับต้นนี้
ซบเบิ่ง
พอดี
แก้วรถบ่ได้ว่ายัง
ส่งผู้หญิงหรือส่งผู้ชายก่อนเนี่ย
ส่งผู้ชายเป่าต่ำนั่น
บอกตามๆนี่
อืมน้องผู้ชายเดี๋ยวไม่ใช่ผู้ชายเดี๋ยวผู้ชายยิงขนมบักขมือเขาไปโซ่ดอก
ตึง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 
เหยียบเหยียบ
เอออ่าได้กันได้กัน
อันนี้
โอ้ยกูสิยกคุณนั่นเดี๋ยวมึงนะฮะ
เอาโลดจัดการโลดเลิกเอาโลดทันซบเบิ้งให้จะบวัดแจ้งซบโลดของอาบหัก
บอได้การแล้ว
นี่นะมีตัวเนี้ยสนะ
แค่นี้นะ
นี่ตัวนี้อีซองนี่จับตีแล้วนี่
อืม
จับตัวนั้นเดียนะ
อ๋อ
อารมณ์มันสองเมียนสองตัวนี่สิบห้าใหม่หมดแรงมันเอาไซเอ็ม เอ็มเอ็กแอล
มาลายเถอะบ่เครื่องนะ
อืมเขาเอาคนมาทำแห่คนมาเลย
อืม
ตัวละสามสี่ห้าพันเมื่อกี้นี่
เออใช้หาพันนะโลด
เออ
พอดีร้อยหนึ่งเฮ้ย
อืม
บาดพี่น้องเอ้ย
หมดให้ไปเจ๊สมพอ
มาหาหลอกขายน้ำเที่ยงหน้าบาดนี่
อืมไปบ่ได้ดิ
ตัวนี้ก็งามนะ
ใช่
พอได้เงินไปเซ็นลูกสาวออกมาหมื่นมาเฮ้อนี่นะไม่ยังดอก
อืมใกล้สิออกมาแล้วบ่
ใกล้จะออกมาอะไรมือเฮ้ออยู่เจ็ดหมื่นเขาก็จะออกมามันทุกหามือดีนะ
อืม มากักอยู่เฮือนอีกเนาะ
ตัวได้ก็งามเลย
เรื่องสี่มื้อ
คือกันหมดสองตัว
เอามากักอยู่เฮือนแม่ก็สิไปขายเสื้อผ้าบ่ได้แล้วบัดนี้
แม่ก็อยู่หน้าลูกก็อยู่บ้านแล้วแต่
อืม ตัวนี้ งาม
เออ
งามตัวละ
มันและอยากให้กิน ลองแล้วนะถ้าบ่หักจะลอง
ตึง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 
อยู่ไผอยู่มันเนาะ
สักก่อน รายการบ่
บ่มีการจักร้องอีก
งามเลย ตัวนี้ก็งามเลยค่ะเป็นมีอันนี้ตัวนี้เนาะ
เออ
เรียบร้อยแล้ว
ดำอันนี้
เรียบร้อย
อืมงาม
เรียบร้อยไปแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ย
เอาโลด
เดี๋ยวขอนอนเด้อพี่น้องเดี๋ยวขอนอนเมื่อยแห้งขนาดเดี๋ยวนี้
อืม
นิดหนึ่ง
เงี้ย
เดี๋ยวหาเงินสี่ห้าหมื่นก็ได้เล่านะ
เอ็ม
น้องเยี่ยมได้บัดนี้เจ้าตัวใด
มือเดียวเท่านั้นแหละทางห้าพันนะ
ทางยังบ่มีเงินทางเดียวทางเอาแล้ว
อืม
อาแม่ละส่งขาดนะ
น้องเยี่ยมบ่ได้เอา
เอ็มมี่ อ้าวบ่มักแบบนี้ป่ะ
มองไปได้สรุป
เล่นจากย่ามมาเนี่ยก็ไปให้จี้แล้วใช้ขาสูงนะ
นี่ตัวจะจับตัวข่อยถ่วงนี่ นี่นี่ตัวนี้
จับเบิ้งมักเบิ้งเลือกเอาอย่าดื้อละอย่าดื้อลูกอย่าดื้อลูกเด้อทำอย่าดื้อเด้อ
โอ้เมื่อยเลยยังว่าเมื่อยแห้งขนาดเลยยังว่าไปเยี่ยกบเด้อ
เด้อ อย่าดื้อเด้อ เลือกเบิ้ง
แต่บางอย่างเอาไปขายได้คือบ่จักสิ
เสือนี่พ่อน้องอยู่หาหอกบ่มักเสือตากะโล
เอาอัน
ก็สิเลือกให้ผัวกะ
ส่ง อ้วนมาเด็กว่าเออมา
มีแต่ผ้ายีนเขาเอามาไม่ถุงยีน
อ๋อ ตัวขายรถข่าวตลกเลย
ต้นนั้นแหละเยี่ยมข้อยว่า
อืมงาม
งามเลยค่ะ
อาโลอีไรได้ก็อาโลลูก
ตัวขายรถข่าวนะ
แต่พ่อพ่อเจ้านะป้าให้เส้นอาโล
ตัวมักใส่
ท่านเจ้าไปซื้อตลาดบักซองบ่ได้เราแบบนี้เนาะ
แม่น
ก็ตัวละร้อยร้อยสามบาทนี่เฮ้ยมันสิได้
เออ
หกเจ็ดสิบ
อ่าโหเกือบพอแสนแหละอันไรนี่
น้องเดือน มันก็งามอยู่
ร้อยเศร้าอันเท่าไร
ขายรถข่าวนะตัวมักเอาบุ
สามสิบแปดพันพะนะ ได้ก็อาโลแล้วลูกเว้ย
เอาไหมลูกอยากได้เอาไหม
ตัวหนายังสิเอา
ฮะ
เราเอามา
เถื่อหน้ามันก็เบิดแหละ <laughs> เหลือเลือกเขา
เราเอามาใหม่ก็เห็น
เดี๋ยวป้าเลือกใหม่บ่เดี๋ยวป้าเลือกใหม่มาอีกหมื่นมื้อแรกป้าสิเลือกใหม่เพิ่นจะเบิ่ง
เออ ผัดเรามามาใหม่ผัดจะได้อีก
อืม
เอออาสนาสะเลือ
อืมก็แล้ว
มีซื้อ
อีกฟอสักก่อน
แต่โต
แล้ววางๆได้นี่อาพาไปซื้ออยู่
อืม
เอาซื้อแล้วตัวนึง
บัดดง
อยู่
ตลาดบันดงนะ
อืม
ตลาดบันดง
บ่ อืม
ได้ห้าร้อยซื้อนะ
ตัวละสองร้อย ตัวละสองร้อยเลย
โอ้ เดี๋ยวซองได้ได้ได้เติมอีกสี่สิบบาทได้ซองโต
อาพาไปซื้อเนี่ย
เออ ของอัน
ตัวเขาเพิ่นตัวเห็นดอกตัวเล่นเทเลไล่นะห้าบ่จักดอกหานะเขาใส่ถูกถ่ายไปวันนี้เขาขึ้นวันนี้เขาขึ้นกำแพงวันนี้นะ
เออเห็นอยู่ เออเขาไปขายบ่
อืมก็ไปสองสามร้อยตัวบ่ซื้ออันนี้
อืม
เออมาสามสิบจะไปจักโตได้นี่ลงไปหาเบิดจักโต
อืม
สองสามโต มาเอาจากตัวที่ซื้ออันนี้เฮ้ย แต่หากบ้าที่ซื้ออันนี้บ่พากัน เสือน้องไม้พี่ซี่ได้นี่นะ
โอ้ ประวัติสึกอยากได้แต่กางเกงเนี่ยแหละนะ
อืมอยากโตมันโตมันน้อยเนาะเสืออันนี้เนาะ
เอาเสือผู้ชายเสือหันหุ่น
เบิ่งกว่า
เออเสือหันหุ่นอันนี้นะ
อืม
ไปเข้าธนาคารเห็นนุ่งทรงอันนี้เขาไปอย่าให้ปลดเกิบปลดเกิบไว้ด้วยสิเดียวได้สันปลดได้เกิบไปสันนะ
<laughs> อัน
เอาเอาสิหัว
มันบ่เคยเข้าธนาคาร
คนเคยอันคนเคยเขาจะปากิซี่
คุณเคยเขาจะไปกี่ซี่ที่ไปเข้าเมืองนี่ได้
ไปเขา
เอาเสือคุ้ม
ว่ายะ
ได้มือ
มาพาถึงเรามา
เนี่ยเสือคุ้มบ่เฮ้ย
ไปอันแปะโป้กับลายมือขาด
เอา
ก็บ่
อีก
ลายมือขาดสองสองอัน
เคยไปคือผู้เฒ่าไปแล้วนะ
เออ ถ้ามันมีที่ซ้ำให้ไม่ได้มาแรกคือเลือกใหม่
ก็บ่เคยไปคือผู้เฒ่าได้ก็บ่มัก
นุ่งในร้อยตัวนี้งามเด้
เฒ่าๆแน่นะก็
ลองเลยตัวนี้
ซบเบิ่งดูเยี่ยม
ต้องแบบ
งามเลยตัวนี้
แบบวัยรุ่นแน่เนาะ
เมียเยี่ยโบยมันบ่ล้มเมียเยี่ยตัวนี้นะ
บ่ล้มดอก
งามตัวนี้นะ เป็นเสือสามแขนสามส่วน
เอาผัดบ่มักแบบนี้อ่ะ
คือบ่หานุ่งดูลูกหลานบ่ฮะ
นุ่งมือดีๆ
นุ่งบ่ดู
เอียนอีเวนนุ่งนะงามงามลอดอยู่แสกับส่งเงินค่าขาดนะ
อืม
เอาให้ผัวซะเธอก็ดิ
ผัว
เขามันตัวหน่อยเหรอ
มันพาผัวสองโตเสือเสือเอาเสือให้
คือ
มันดีๆก็งามเลยลูก
ครับ
โอ
เขาต้องติด
มันบอก
้
ติ่ง
ครับลูก
ติดติ่งบ่ต้องซ่อนเสื้อทั้งในเสื้อแนวนี้นะ
ลูกคนดีๆ อืม
เอาบ่มัก
ให้เธอซับ
ใส่แต่เสื้อซ้อนแล้วก็
มันบ่มักใส่ได้ เห็นเพิ่นมักใส่แบบนี้นะแม่ก็ยังบ่มักแบบนี้แต่ว่าแม่อยากได้ได้เลยใส่ใส่เกี่ยวเขาเท่านั้น
อืม เอาในแม่มันจะเผาก็ดี
ผัวเฮาน่ะมักอยู่
เลือกเบิ้ง
มันบ่พอดีแล้ว
เสื้อตากะโลหักเลี้ยวเบิ่งสีมันบ่มีสี
ตัวน้อย
เธอมักสีแจ๊ดๆดอกสีฟ้า
ตัวน้อยมาเลย
ว่าเขาเขาแล้วเอาไปเบิดเด็ดตัวสีเสียใจของมันปะนะ
แจ๊ดๆสีแนวนี้เธอบ่มัก
ตับ
เห็นตัวนี้แล้วว่าถูกตาเพิ่นจับขึ้นมาเป็นแขนสามส่วน <laughs> เป็นของผู้หญิง
อืมแกนพญาเนาะ
ข้านเป็นย่ามกับคนตายเดียวเนี่ย
อืม
จำเป็นแล้วผ่านก็ดิ อยากบ้านการเมืองได้แล้ว
บ่หลับกากเว้นนะบ่ไปบ่หลับกากเว้นนะบ่ว่าว่าว่าเฮาสิหลับกากเว้นนะว่า
ไปมันกับแล้ว อืม
อืม
สัตว์ให้สองคนเป็นนอนกลางคืนสามก็ได้ว่า
ตัวนี้ก็งาม
ตั้งยุ่งกินเลย
มุกไป
โยงก็โยงกระดอกกระดิอะไร
นี่เด็กตัวนี้พัดกระน้อยฮะ
มีแต่แขนสามส่วนเนาะ
บอมันทาสามีนะ
มันบ่พอว่าสิยาวถึงอันน่ะ
อืม
เอาฝาเอามุกไปอื่นเอามุกใหาย
ไปกันย่ำหม้องกลางอีก
อยากมองกลาง
น่ะ กลางได้บ่มี
พอน้องเดือนไปเมื่อนะพันอันบ่ได้ถือสาดไป สาดไปนอนได้แต่สามคนเหมือนเอาตั่งมาเรียนกันสามหน่วย นอนอยู่เทิงตั่ง
โหล่มที่เมมีเหี้ยนะ
อืม
บ่มีตัวลมเลย
ลมต้องหักมันบ่เขา
อีแม่อีแม่มาทางล่างมาทางในบ้าน
มันเต้ารุ่นใหญ่
น้องเยี่ยมอด <laughs> บ่มีเงินว่าซั่น
คือว่า มือหน้าจะเบิ่งลูกเออ
อยากใส่
ๆได้
บ่บ่บ่เจ้านั่งนอก
เจ้าแห่งกับลมลูกหลานชาวได้สาหาคนยังบ่โตสือลูก
ไม่เอา มันใส่บ่ได้หรอกลูกเจ้ามันตัวน้อย
อะไรเป็นน้องเออมาฮอนี่ก็ส้มมาปลาคออะไรไม่ต้องเลือกก็สิเลือกบังก่อนก็เธอมีตัวถึกใจ <laughs> ไปที่กลับมาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องบ่มากแน่นี่
ตัวนี้งามเลยตัวนี้ หัว หัวอีนางปุย ป้าได้จะบ่งมาไปมันงาม
คอยน้ำมันสี
ไปเลยพี่น้องพอกันคลิปหน้ากับสบายด
เนาะ บะมอดถ้ามอดีเพิ่นเท่านั้นนี่นะ
มา